หัวใจก็ร้องกันละบ่บ่บ่ซอบ่เอาอีหลีบ่มีหยังอ่อนสู้สิซอเป็นน้องบ่มีไผบ่สนตาหักหักบ่นางมาโลดเด้อพี่อย่าลงลวงหลอกให้หลงว่าจริงหักอีหลี ทั้งที่เขา ละฟ้า สร้างบ่รู้ จงเอาผู้มาใจ และผู้เป็นสาวพันหายใหญ่ขึ้นมา เป็น สู่ และผู้ที่สู้ บ่มี ซอย ขอเสียงคนมักมวยดังๆเลยค่ะ ดังออกมาแล้วแม่เด้อ ถือว่าน้องน้องกันไปในรอบนี้ก็แล้วกันเด้อค่ะเด้อ อีพ่ออีแม่ในไลฟ์สดยืนรอน้ำกันเด้อค่ะเด้อ โอ้ยช้างช้างได้ฟังจันตาห้องได้ฟังไฟจันใจนางนางพันตามพี่งอจังว่าตอนไหนเนาะพี่จังว่าตอนไหนเนาะพี่เด้ฟ้าแดงแดงละลงว่าตกลงน้องเจ้ามันแสบน้ำเพียงว่าข่าวข่าวคนคือน้องจำเจ้าได้มาเด้อรุ่นพี่จำเจ้าได้มาเด้อรุ่นพี่บ่ว่าพี่บ่ไอ้รุ่นพี่ เล่มลูกดังตามตามไม่เด้อเล่มลูกดังตามตามไม่เด้อตามน้อยเด้อแม่ซอย ใจเย็นๆคนหัวใจเย็นๆหัวแม่แม่ ใจพาไว้ใจพา สุดใจเราแต่ไม่พอ เอ้ย นอนเอ็นจอย ขอบคุณค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะเด้อขอบคุณ
มื้อนี้มาสุดสีแดงเป๊ะเลยมื้อนี้ เป็นชุดใหม่ สำหรับปีนี้ฤดูกาลนี้นะครับฝากไว้ โชว์บนเวทีใหญ่อุ๋งอิ๋งมีอย่างมาเซอร์ไพรส์กับพี่กับน้องมืออื่นนะครับเพราะฉะนั้นอย่าลืมเด้อเบิ่งมือแรกบ่แม่นว่าแล้วแล้วเบิ่งแล้วโชว์สองกับว่าแม่นนะครับหลายสิ่งหลายอย่างที่เราปรับปรุงปีนี้ความอลังการเป็นจะได้แน่พี่น้องไปเบิ่งไปชมกันเด้ออย่าลืมนะครับวันพรุ่งนี้วันหนึ่งเราไปเอาง้ออยู่พุ่นอีกมืออื่นง้ออีก
แม่ เอาวันนี้ไม่ได้แจกเหรอคะ
มือนี้แจกแล้ว
เอา
มือนี้แจกแล้ว
ก็ว่าจังซั่น ขอว่าไหนอยู่
โอ้ผู้ใดสิเลี้ยงให้ได้นี่
เนี่ยก็มีคนเลี้ยงอยู่เด้ค่ะ
เดี๋ยวไอ้เกี่ยวของสักวันจะสิมีหมองเลี้ยงงัว
โอ้ยก็นึกว่าแต่ว่าแจกเนาะ
มืออื่นเหลืออยู่สี่ตัว เพราะฉะนั้นเป็นน้องเขาท่านอยู่ในกลุ่มนะครับเข้ามาในกลุ่มเออซื้อบัตรหางบัตรบ่ไม่หยังไปกวนพี่หมอนอิงเราประเทศนี้
ห่วย
แม่งเห็นว่าตัว
แม่งกับพี่นี่แม่
แม่งกับพี่
ว่าสู้
อ่ะ โชว์ชุดต่อไป
จ้า
มาในทีมสีแดงที่นี่นี่ทีมสีแดง
ผู้ใดค่ะ
กับรายการ
หมอลำไอดอลค่ะ
ศิลปินแชมป์คนแรกของประเทศไทยกับรายการ
หมอลำไอดอลค่ะ
เขาเป็นใคร
เขาเป็นพี่ออฟค่ะ ฮะ
เปิดตัวเปิดตัวเปิดตัว โอ๊ยว่าเสียเปิดตัวแบบร่างกายเขาเป็นพี่ออฟครับ ออฟแล้วชื่อเต็มๆเขาชื่ออะไร
ออฟสุรพลเหรอคะ
ขอรอยยิ้มและเสียงปรบมือต้อนรับกับพระเอกสาวน้อยเพชรบ้านแพงเจ้าของแชมป์หมอลำไอดอลคนแรกของประเทศไทยกับทีมสีแดง อ๊อฟ สุระ เพชร อ๊อฟสุรเพชรบ้านแพง
โอ้ยละเด้อน้องลำอายลาเด้อลำพันไว้อายสิได้มา ลำลำมาลำมาไว้พื้นบ้านบ่หันกำแต่มาบ่ได้อีลีกะกินคนฟังนา โอ้ยคนงามเอ๋ย ละจัง ภาพตั้งแต่สว่างสิมองจาน ละแสงลำพันขนึงมักมองขนางน้องคน โก ละมโนขอปากอายหักเจ้าหลายบ่เว้นวาง ละนวลนวลนางทองให้ฟังอาย แม่นสิไข่ นอคนไทย โอ้ย ละนา ขอบคุณเสียงของให้สวัสดีครับ